แน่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 อยู่คาก็นะลูกนะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไม่ให้ปล่อยกินอีกนะอย่าไปทำ อย่าไปหยอกเล่นนะ
Unchuka itaka unchakata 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 unchuka itaka unchakata.
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ Channel นะครับวันนี้ก็พาน้องมาเที่ยวป่านะครับผม มา หาอาหารแบบธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็ดูนะครับธรรมชาติน้องเล่นนะครับผม
พ่อตัดได้เลยไหม
ไป ตอนนี้ก็ปล่อยให้วายุ หากินอยู่ในป่าวันนี้พาน้องมาเที่ยวป่านะครับ ช้างน้อยที่อยู่ในป่านะครับผม พาเดินเล่นมาหากินหญ้า ในป่านะครับ ช่วงนี้จะเห็นน้องผอมๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงฝนเมื่อกี้นี่ก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับผม วันนี้นาเทวฤทธิ์ก็ข้ามมูลไปนะครับไปคนละ ทางนะครับผม อยากให้วายุ เหมือนช้างน้อยอยู่ในป่าเลยนะครับผม ปล่อยให้กินหญ้าธรรมชาติเล่น ให้น้องคลายเครียดมีความ สบายใจนะครับ ขอบคุณแฟนคลับแฟน FC วายุทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจน้องนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยอุดหนุน ผลไม้ให้น้องด้านทานนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งเราก็ จะไลฟ์ สด2 ครั้งนะครับ2 วัน หลักวายุก็จะเริ่มสนับสนุน ผลไม้สดให้น้องได้ทานด้วยนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกได้นะครับผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็พาน้องมาเดินหากินในป่านะครับเป็นกิจกรรมประจำวันนะครับยามว่างๆเพื่อจะให้น้องได้เดินออกกำลังกาย เดินเที่ยว ตามป่านะครับ ถ้าควานหนูมาก็จะเดินมาหาเลยแหละนี่ เดินเล่นหากินหญ้านะครับ ตอนนี้ก็ดูน้องทานไปพลางๆก่อนนะครับผมดูปล่อยให้น้องเดินทานตาม อิสระนะครับ จะค่อยหลบหญ้ากิน ควานก็จะอยู่ใกล้นะครับถ้า อยู่ไม่ไกลแล้วน้องก็จะวิ่งหนีไปนะครับผมน้องก็จะเดินหาพลาย เทวฤทธิ์น้องจะไม่กินหญ้านะถ้าไม่มีควาน แต่ก่อนอยู่กับแม่ก็ได้ มา กินในป่า กลางวันก็จะนอนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มโตแล้วก็ไม่นอน ถ้าได้ออกมา อย่างนี้ก็จะมีอารมณ์สดชื่นนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเห็นวายุผอมนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ลดตัวลงเพราะว่า จะปรับสภาพร่างกายนะครับ เพื่อช้างทุกตัวถ้าได้ยืดตัวหรือจะปรับสภาพร่างกายก็จะโตนะครับ หุ่นจะผอมลงนิดหน่อยแล้วก็ ตอนนี้ก็จะ ยืดตัว ใหญ่แล้วนะครับผม เพื่อปรับให้ดุลสภาพร่างกาย ไม่ว่าช้างป่าหรือช้างบ้านนะครับช้างเลี้ยง ถ้าหากว่า ได้กินดินได้ออกกำลังกาย แล้วก็อาจจะผอมลงเพื่อปรับสภาพร่างกาย เพื่อจะเจริญเติบโตนะครับ อยู่ในป่าหากินตามป่าบ้าง ช่วงนี้ควานก็หาหญ้ายากครับผม เพราะว่าโควิด นะครับ บางหมู่บ้านก็ต้องปิดหมู่บ้าน ช่วงนี้ น้องก็จะค่อย เคี้ยวเก็บกินนะครับ แต่ก่อนก็จะเห็นพลายวายุ กินอาหารเร็วนะครับ โอ้หันดากมาให้เลย หันก้นใส่กล้องเลยนะ แต่ในนี้ พลายวายุเริ่มที่จะโตเริ่มที่จะปรับสภาพก็ กินหญ้า กินอาหารก็จะเริ่มค่อยๆนะครับ จะเริ่มไม่ตะเกะไม่ตะกะเหมือนตอนเด็กๆนะครับผม โครงสร้างของน้องก็เริ่มปรับตัวขึ้นอย่างนี้ทุกตัวทุกเชือกเลยครับ ตอนเล็กๆก็จะเห็น ไม่สนใจละดึงกินดึงกินเลยแต่ตอนเมื่อ เติบโตมาก็เริ่มที่จะเลือกบ้างเริ่มปัด ตอนนี้เจ้าวันวายุก็หันหลังให้เลย ดูเจ้าวายุอยู่ในป่านะแฟนคลับ เป็นช้างน้อยที่ชอบอยู่ในป่า ชอบหากินธรรมชาติ หลังจากออกจากแม่ก็ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้น ดูพละกำลัง ดึงหญ้านะครับ ดึงด้วยฟังเสียงด้วย วันนี้ดูแต่ หนุ่มน้อยของเรานะครับหนุ่มใหญ่ก็ นู่นอยู่ข้างมูลวันนี้ ที่เลี้ยงก็ไม่ค่อยมี เพราะว่ามีแต่ป่ายูคานะครับ กินด้วยตาเยิ้มด้วย ถ้าเป็นตัวน้อยๆก็ ระยะ 3-4 โมงนี่ก็ จะเดินหากินนะ ไหนอยู่ไหนเจ้าวายุป่ายูคาบังหมดแล้วไม่เห็นเชือกไม่เห็นตัวเลย ควานก็ หาที่ชัดๆ เพื่อนวายุนะครับเจ้าอัวก็กำลังเดินกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้เราก็ดู เจ้าวายุอยู่ในป่าพลางๆก่อน แต่ก่อนก็มีหญ้าเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเพราะมีป่าอยู่คา ช่วง เย็นๆบ้างเช้าๆบางทีก็ช่วงเช้าจะเอาน้องมาทานมาหา ปล่อยป่าให้กินตามธรรมชาติ จากสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็จะพาน้องกลับบ้าน ไปนอน แล้วก็บางวันก็จะมาช่วงบ่ายสาม 3-4 โมงอากาศเย็นๆแดดร่มลมตกก็จะพาน้องมาทานอาหารอย่างนี้ครับ เพราะว่า ช้างถ้าได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็นิสัยจะดีนะครับ ไม่เครียดไม่อะไร เราเลี้ยงช้างเราก็ต้องรู้นะครับว่าบรรพบุรุษพา มาเลี้ยงยังไง ดูเจ้าวายุนะครับอยู่คามากเลยช่วงนี้ จะไปแถวทุ่งนาทุ่งอะไรก็ยากนะครับเพราะว่ามีหญ้ายาฆ่าหญ้าเยอะนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อควาญหนูนะครับอาจจะพูดไม่ชัดนะครับผม เจ้าวายุวันนี้ก็แปลกนะ หันแต่หลังให้เลยให้กล้องเลยวันนี้ แน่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 อยู่คาก็นะลูกนะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไม่ให้ปล่อยกินอีกนะอย่าไปทำ อย่าไปหยอกเล่นนะ วายุ อยากจะเบรกแล้วอยากจะเล่นนะครับ วายุ <laughs> ระวังนะลูกเดี๋ยวเจ้าของไม่ให้มาเลี้ยงที่นี่อีกนะ อย่าไปทำของเขาหัก ขันทองนะครับ ถ้าทำจริงๆก็หักนะครับ ไม่อยู่ แต่น้องไม่ทำนะครับ ต้นยูคาก็อ่อนนะครับเดี๋ยวยกขาขึ้นก็จะปีนขึ้นเหมือนเดิม เจ้าวายุอยู่ที่นี่ก็จะมีอิสระเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไปอยู่บ้านตะกลางก็จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าจะต้อง ให้น้องมัด ให้น้องอยู่ประจำนะครับ อย่าไปเล่นของเขานะลูก เดี๋ยวเจ้าของยูคาเขาไม่ให้เรามาเที่ยวมาเล่นนะ ยกขาออก